สี่สิบเอ็ด ปีของเสื้อผ้ายูนิโคลรู้ไหมครับเขาเปิดมาตั้ง สี่ ทศวรรษ และในที่สุดเขาก็ทำยอดขายได้แตะ หนึ่ง ล้านล้านเยนในประเทศแม่ญี่ปุ่นเป็นผลสำเร็จ และเป็นบริษัทในธุรกิจค้าปลีกเสื้อผ้าแฟชั่นที่มียอดขายแตะ หนึ่ง ล้านล้านเยนเป็นประเทศโทษนะบริษัทแรกในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย สี่สิบเอ็ด ปีของเสื้อผ้ายูนิโคลรู้ไหมครับเขาเปิดมาตั้ง สี่ ทศวรรษ และในที่สุดเขาก็ทำยอดขายได้แตะ หนึ่ง ล้านล้านเยนในประเทศแม่ญี่ปุ่นเป็นผลสำเร็จ และเป็นบริษัทในธุรกิจค้าปลีกเสื้อผ้าแฟชั่นที่มียอดขายแตะ หนึ่ง ล้านล้านเยนเป็นประเทศโทษนะบริษัทแรกในประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ดูจะเป็นข่าวดีทั้งผู้ถือหุ้น ดูจะเป็นข่าวดีทั้งผู้ก่อตั้ง และดูจะเหมือนกับสำหรับบรรดาแฟนคลับหรือสาวกของเสื้อผ้าที่มีชื่อว่ายูนิโคลกันนะครับ เพราะว่าเช้าวันนี้ สิบห้า กันยายนเนี่ยนะฮะเขาก็ประกาศมาแล้วเป็นวันที่เขาดีอกดีใจมากเลยนะครับสำหรับบริษัทที่มีชื่อว่า Fast Retailing Fast Retail Fast Retailing เป็นชื่อบริษัทแม่ที่เป็นทางการนะครับซึ่งมีแบรนด์ในเครือก็คือ Uniqlo แล้วจริงๆธุรกิจของ Fast Retailing เนี่ยนะฮะก็คือ เป็นทั้งผู้ผลิตเจ้าของแบรนด์ในธุรกิจค้าปลีกแฟชั่นเสื้อผ้าประเภท Fast Moving Consumer Goods เอฟ เอ็ม ซี จี เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงง ทำไมเสื้อผ้ามันมี Fast Moving ด้วยเหรอครับ มีสิครับ เดี๋ยวนี้การผลิตเสื้อผ้าเนี่ยไม่ได้ผลิตไซส์หนึ่งเป็นสต็อกจำนวนชิ้นมาก ไม่ได้ผลิตเพียงแค่โมเดลหนึ่งแล้วทิ้งไว้ขายกันปีหนึ่งก็ไม่เคยเปลี่ยนสไตล์ เดี๋ยวนี้นะครับเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนถี่เปลี่ยนบ่อยแต่ละไซส์จำนวนไม่ต้องเยอะสต็อกไม่ต้องมาก แปรไปตามกระแสและสไตล์ของความคลั่งไคล้ชื่นชอบสไตล์ที่เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว รวมไปถึง จังหวะนี้พอดีด้วย เป็นจังหวะที่เศรษฐกิจทั่วโลกอยู่ในจังหวะของความไม่แน่นอนผันผวนสูงและขาลงและแยกออกเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นขั้วทำให้การค้าไม่เชื่อมกันทั่วโลกกำลังซื้อหดหายมีการใช้เงินในจำกัดจำเขี่ยมากยิ่งขึ้นตั้งแต่คนระดับบนจนถึงล่าง เพราะฉะนั้นการผลิตสินค้าเข้ามาในส่วนตลาดที่สามารถจะเข้าถึงและทำให้ผู้บริโภคนั้นทอนค่าใช้จ่ายเพื่อมาซื้อสินค้าที่เขาสามารถเข้าได้ง่ายได้ถึงเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือสายยูนิโคลก็ทำแบบนี้ รวมถึงนวัตกรรมในการผลิตพวกประเภทแบบวัสดุวัตถุดิบในการผลิตเสื้อผ้าสไตล์ใหม่ๆที่รองรับกับการเปลี่ยนแปลงของสไตล์ไม่ไม่พอนะฮะกับการเปลี่ยนแปลงของโลกร้อนอีกต่างหากเนี่ยนะครับเนี่ยทั้งผมที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันคือเหตุผลที่ทำให้ ยูนิโคลมียอดขายในประเทศญี่ปุ่นแตะ หนึ่ง ล้านล้านเยนเป็นครั้งแรกตั้งแต่ตั้งบริษัทมา สี่สิบเอ็ด ปีของ Fast Retailing ไม่พอยังเป็นบริษัทแรกสัญชาติญี่ปุ่นในธุรกิจขายปลีกเสื้อผ้าที่มียอดการขายในประเทศแตะ หนึ่ง ล้านล้านเยนเป็นบริษัทแรกอีกต่างหาก แค่สองสถิตินี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยยอดขายเขาไม่ได้แตะแค่ หนึ่ง ล้านล้านเยนแล้วนิ่งนะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นหลัก หนึ่ง ล้านล้านเยนเป็นครั้งแรกถูกไหมฮะยอดของเขาที่แตะเมื่อจบปีงบประมาณนี้ไปคืออะไรเท่าไหร่รู้ไหมฮะ หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้านล้านเยน คือเขาขายได้ถึง สองแสนสอง หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทอ่ะถ้าตีกลมๆนะ สองแสนสองหมื่นสามพัน ล้าน ขณะที่หลัก หนึ่ง ล้านล้านเยนเนี่ยมันคือ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน โอ้โห ขายเสื้อผ้านี่แหละครับแตะ สองแสนสองหมื่นสามพัน ล้านในปีนี้นี่นะครับ แล้วนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ เอ่อ fast retailing เนี่ยนะฮะเขาก็ยังมองต่อไป นี่ขนาดว่ามาถึงแค่วันที่ สิบห้า กันยายนเนี่ยเขาขายเกิน หนึ่ง ล้านล้านเยนแล้วนะฮะเขาจะมองต่อไปว่าจบสิ้นปีนี้ยังไงแบรนด์ของเขาก็จะต้องขายได้ถึง สามจุดสี่ ล้านล้านเยน โอ้โห แสดงว่าจะแตะ สอง ล้านล้านและแตะ สาม ล้านล้านเยนเป็นหลักต่อไปเนี่ยนะครับ และในที่สุดเชื่อว่าสิ้นปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ของเขา อันนี้ท่านผู้ชมต้องดูดีๆนะฮะ ปีงบประมาณของบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกับทั่วโลกนะฮะ และในญี่ปุ่นเองก็จะไม่เหมือนกันแม้แต่ในอุตสาหกรรมเดียวกันของญี่ปุ่นหรือว่าความแตกต่างของอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจบปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ยูนิโคลตั้งเป้าว่าจะต้องขายได้ สามจุดสี่ ล้านล้านเยน นั่นคือยอดขายจะเป็น เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน ล้าน ธุรกิจขายเสื้อผ้านี่นะครับ เจ็ดแสน กว่าล้านนะฮะ และนั่นหมายความว่าเขาจะโต สิบเปอร์เซ็นต์ จากปี หกเจ็ด ในแง่กำไรเป็นเท่าไหร่รู้ไหม ยูนิโคลบอกว่ากำไรในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ถ้าจบลงเนี่ยนะฮะเขาจะมีกำไรแตะ สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านเยน กำไรเขาจะมี แปดหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท กำไรโต สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทำได้ไงฮะ เรียกว่าตีคู่เลย ทั้งยอดขายและยอดกำไรโต สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องตีคู่ให้ได้นะครับ แล้วถามว่าทำไมยูนิโคลถึงทำได้ ต้องกลับไปดูนะครับว่าสิ่งที่ยูนิโคลเขาทำได้เนี่ยนะครับ เขาอาศัยแนวคิดแล้วก็ลงมือทำที่เรียกว่า management cockpit cockpit เนี่ยนะครับ ก็คือไอ้สิ่งที่อยู่ในของเครื่องบินเนี่ยนะคำว่า management cockpit ของเขาคือกลับไปดูพวกข้อมูลของลูกค้าข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเอามาอะไรฮะ วางแผนคาดการณ์กำลังการผลิตความต้องการของลูกค้า demand ที่เปลี่ยนไป สไตล์ที่เปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับเขาเรียกกันว่า management cockpit เนี่ยนะฮะ Uniqlo นี่เก็บข้อมูลทั้งหมด สามสิบ ล้านชุดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภค เก็บทั้งในร้าน เก็บทั้งนอกร้าน เก็บทั้งระบบออนไลน์ เก็บทั้งขายผ่านแพลตฟอร์ม และสิ่งสำคัญที่สุดอันนี้ชอบมากเลยนะฮะเขายอมรับเลยครับว่าสิ่งที่ผู้บริโภคลูกค้า ก่อนจะซื้อและซื้อไปแล้ว เขาตอบกลับมากับยูนิโคลว่าชอบไม่ชอบติถูกชมนู่นนี่นั่น เอาทั้งหมดเนี่ยครับอยู่ใน สามสิบ ล้านชุดข้อมูลเนี่ยมาออกแบบเป็น management cockpit หรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลไกหรือเครื่องมือในการปฏิรูปสาขาของร้านยูนิโคลหมดเลย รวมถึง อะไรรู้ไหมฮะ ปรับปรุงเรื่องของ ระบบการผลิตเสื้อผ้าของเขาใหม่หมดเลยนะครับยูนิโคลบอกอย่างนี้นะครับว่า รายได้เขาดีวันดีคืนจนกระทั่งมาเจอช่วงโควิด ก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยครับเขาขายมาได้ประมาณ แปดร้อย ล้านเยนเสร็จแล้วมันก็นิ่งไปเลย สี่ ปีในช่วงโควิด เพราะว่าตอนนั้นผันผวนจับต้นชนปลายไม่ถูกจะไปยังไงกันต่อ แล้วก็shutdown lockdown business กันทั่วประเทศถูกไหมฮะ เสร็จแล้วพอผ่อนคลายมาเท่านั้นแหละครับ จาก แปดแสน ล้านเยนถึงได้แตะเป็น หนึ่ง ล้านล้านเยนที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า กันยายนนี่นะครับ และยูนิโคลก็บอกเลยนะฮะ ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาปิดสาขาที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายของเขาถึง สามสิบ สาขา และที่สำคัญคือในสาขาเดิมเนี่ยไปขยายพื้นที่ให้มากขึ้น เพื่อที่จะเติม line Product เข้าไปได้มากขึ้น และก็เกิดการกระตุ้นความรู้สึกอยากซื้อของลูกค้าเมื่อเข้าไปในสาขาที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเปิดเผยนะฮะ จากแนวคิดของการเก็บข้อมูลลูกค้าในญี่ปุ่นแล้วก็ทำมาเป็น Management Cockpit นี่ โอ้โห เหลือเชื่อเลยนะครับ นี่คือบริษัทที่ทำเสื้อผ้ามาแค่ สี่สิบเอ็ด ปี แล้วรู้ไหมครับว่าเพียงแค่ สี่สิบเอ็ด ปีที่ยูนิโคลตั้งขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่อันดับ สาม ของโลกภายในเวลา สี่สิบเอ็ด ปี บริษัทที่ใหญ่อันดับ สาม ในแง่ไหนรู้ไหมเป็นบริษัทที่เป็นค้าปลีกเสื้อผ้าแฟชั่นใหญ่อันดับ สาม ของโลก อันดับที่ หนึ่ง ให้ทาย ใครทายถูกบ้าง อันดับที่ หนึ่ง คือ บริษัทที่มีชื่อว่า Inditex ของสเปน เจ้าของร้าน Zara นะครับเนี่ยมีขายในไทย นี่คืออันดับหนึ่งของของโลกเลยนะฮะ อันดับ สอง ก็มีขายในไทยเหมือนกันครับ ก็คือบริษัทที่มีชื่อว่าอะไรครับ เอช แอนด์ เอ็ม นะครับจากสวีเดนนะครับ เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม นี่ใหญ่อันดับ สอง นะฮะ เสร็จแล้วก็มาถึง Fast Retailing หรือว่า Uniqlo ใหญ่อันดับ สาม ของโลกนั่นเองนะครับ